สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตี๊ฟตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด คู่ที่2ของรายการศึกจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์ประจำวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคม 2565 ที่เวทีมวยอตก3นนทบุรีเป็นการชกกันระหว่างเชนจิตเมืองนนท์หรือว่าสายลับจิ๋วปอเปโก้สายลับจิ๋วจิตเมืองนนท์คือคนเดียวกันครับ112 ปอนด์กางเกงสีแดง ส่วนคู่ชกของเขาก็ต้องบอกว่า ชื่อดีไม่แพ้กันครับแฝดผู้พี่ก็คือขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ112 ปอนด์เป็นฝ่ายน้ำเงิน น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ สองค่ายใหญ่ในเมืองไทยนี่มาเจอกันที่เวทีอตก3นนทบุรีเหมือนชกในบ้านนะครับทางด้านเชนหรือว่าสายลับจิ๋ว ดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ มีแพ้นอกยก4เดชพิชัยกอการุณ แล้วมา แพ้ประตักหินปากบางค้าข้าวขณะที่ขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับฟอร์มหลังนี่สดเหลือเกินครับชนะก้าวไกลสอวังเสือ ชนะเพชรศรีนินศักดิ์ชลบ นี่คือผลงานในอดีตที่ผ่านมาของทั้งคู่ ความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่มุมน้ำเงินครับ10-9บนเวทียกที่2ครับ ขยับเดินเปิดเกมเข้าหาครับสายลับจิ๋ว ในอดีตที่ผ่านมาก็มีสายลับจิตเมืองนนท์ครับน่าจะเป็นพี่ชายของเขาครับถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยครับ มวยคนละทางครับซ้ายกับขวาขยับวางแข้งขวาก่อนครับขุนศึกเล็ก แฝดผู้พี่ของขุนศึกน้อยครับยูฟ่าบูมเด็กเซียนนี่มีแฝดอยู่2คู่ครับขุนศึกเล็กขุนศึกน้อยแล้วก็ยอดเพชรเอกยอดเพชรโทถือว่าเป็นค่ายมวย เบอร์ต้นๆของเมืองไทยครับที่ทำยอดไอแอด มาประดับวงการมวยนะยุคนี้ครับ นี่ครับวางแข้งขวาสาดยาวๆนำทางเข้าไปก่อนครับทางด้านขุนศึกน้อย สายลับยังดูใจเย็นขยับจิ้มหมัดขวาเกี่ยวด้านละโต้ซ้ายคืน สายลับจิ๋วขยับเดินเปิดเกมเข้าหาครับจิ้มหมัดซ้าย เตะซ้ายหมัดซ้ายนี่อันตรายครับขุนศึกเล็กนี่ประมาทก็มีสิทธิ์หล่นหลับลงเปได้ทั้งสิ้นครับยกที่2นี่แข้งขวาจับในได้ ตีได้ไหมครับหมดยกที่2ครับพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่3ครับ คู่ที่2ของรายการศึกจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์พอจะยกที่3ความได้เปรียบอยู่ที่มุมน้ำเงินครับขยับได้เปรียบ3ช่วงตัวแต่ว่ามีฉีดยามาแล้วครับ 50,000 บาทให้กับทางด้านสายลับจิ๋วถ้าพลิกชนะขุนศึกเล็กได้ในวันนี้ครับ ขยับเดินเร็วขึ้นครับทางด้านสายลับจิ๋ว มาดูว่ายาจะออกฤทธิ์หรือไม่ครับจิ้มหมัดซ้ายประกบในพยายามจะขึ้นคอครับขุนศึกน้อยครับนี่ครับรวบใต้ปีกก็ว่ายังทำอะไรไม่ได้ครับยังคงเดินต่อเนื่องครับทางด้านสายลับจิ๋ว เป้าหมายก็คือเตะขาต่อยหมัดจับในตีครับแต่ว่าจะตีได้อย่างที่ วางเกมวางแผนไว้หรือไม่ครับจับใน ขุนศึกเล็กพยายามจะขวางครับ แข้งขวาอาจจะยาวแข้งซ้าย ฝีมือวงนอกอุ้ยบวกศอกขวาปักเข้าไปครับจับในได้พยายามจะรวบใต้ปีกลงมาเสียบเข่าขวามาหมุนออกแล้วเด้งเข่าขวาอีกทีเสียบเข่าซ้ายครับยัดเข่าขวาก่อนจาก เอาละความพยายามนี่เต็ม10ให้เต็มนะครับทางด้านสายลับจิ๋วอุ้ยโดนศอกซ้ายสับศอกซ้ายคืนฟันศอกซ้ายอาจจะมาจิ้มหมัดขวา โอ้โดนหมัดทำท่าไม่ดีเหมือนกันทางด้านขุนศึกเล็ก หมัดกำปั้นซ้ายอย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับอันตรายครับทางด้านขุนศึกเล็กถ้ามือตกกัดหล่นครับเสียบเข่าซ้ายครับ เริ่มได้ใจครับทางด้านขุนศึกทางด้านสายลับจิ๋วเสียงเชียร์บรรยากาศนี่รอเขาอยู่ครับขยับเดินแข้งขวา ฟันศอกซ้ายแข้งซ้ายขึ้นมา ดันแล้วฟันศอกซ้ายฟันศอกขวาดัน เสียบเข่าขวามาขุนศึกยัดเข่าซ้ายคืนเสียบเข่าซ้าย โอ้โหบรรยากาศในเวทีนี่เจียวไปหมดแล้วครับต้องคุมเกมไม่อยู่ครับทางด้านขุนศึกน้อย นี่ครับดักวางแข้งขวายาวๆสาดเข้าไปครับ แข้งซ้ายสายลับจิ๋วแข้งขวาขึ้นมา เด้งเข่าขวาเข้าไปจับในได้โกงมาสกูมาบิดดึงฟันศอกขวาเสียบเข่าขวาเติม จิ้มหมัดซ้ายสับศอกซ้ายฟันศอกซ้ายขึ้นมาฟันศอกซ้ายครับโอ้โห นี่ครับใครดีใครอยู่ครับโอ้ชกกันนี่มวยคู่ใหญ่ๆผู้ใหญ่อายครับบางคน บางคู่เนี่ยดูครับขยับวางแข้งขวาแล้วพับขาแข้งซ้ายคืน เริ่มได้ใจครับสายลับจิ๋วจิ้มหมัดซ้ายจับในเด้งเข่าซ้ายตีได้ไหมขยมจังหวะนี้ครับกรรมการแยกออกมาก่อนครับโอ้โห ช่วงปลายยกที่3แข้งซ้ายยังคงเดินต่อเนื่องวางแข้งขวามาจับในเด้งเข่าขวา จับเด้งเข่าขวาอัดเข้าไป พยายามจะขึ้นคอครับขุนศึกน้อยแต่ว่าช็อตนี้ไปอยู่ใกล้เชือกครับมันไม่ถนัดกรรมการลากมากลางเวที ศอกขวางัดเข้าไปดื้อๆครับ ตั้งรับจับทางแข้งขวา เนี่ยไม่แลกไม่ปะทะครับโอ้ยขุนศึกน้อยโดนแข้งขวาถึงกระเปียงครับแล้วก็หมดยกที่3ครับโอ้โห สุดยอดครับโอ้ดูหน้าตาของ สายลับจิ๋วแล้วก็ทางด้านขุนศึกน้อยครับโอ้นี่กองเชียร์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับมากันเพียบนะครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่4ครับก่อนจะยกที่4ความได้เปรียบก็ยังคงอยู่ที่น้ำเงินครับได้เปรียบอยู่ 5-6 ช่วงตัวเป็นอย่างน้อยครับ ยกนี้ดูครับว่าสายลับจิ๋วจะงัดทีเด็ดอะไรมาพลิกเกมเหมือนยกที่แล้วครับขยับวางแข้งขวาครับขุนศึกเล็ก เนี่ยพยายามจะวางแข้งขวาสกัดการเดินต่อยหมัดของสายลับจิ๋วครับอุ้ยเตะซ้ายหลุดไปก็โดนลงโทษนิดนึงครับจับในได้เข็นลงมาตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยกก่อนครับ นี่ครับแข้งขวาอัดเข้าไปเตะแล้วพับขาสอดศอกซ้ายครับ สายลับจิ๋วศอกซ้ายแข้งซ้าย บรรยากาศรออยู่ครับแต่ว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือไม่ครับโอ้ นี่ครับถีบเบรกไว้ครับขยับแข้งซ้ายเกี่ยวได้แล้วโต้ขวาคืน นี่ครับล้วงขวาลำตัวจับใน พยายามจะกดคอครับจังหวะนี้ นี่ครับแข้งขวาอัดเข้าไป ทีมงานน้ำเงินนี่สั่งถีบแล้วครับแข้งขวาแลกกับซ้ายแข้งซ้ายสายลับจิ๋ว เชนหรือว่าสายลับจิ๋วเริ่มดีขึ้นมาครับช่วงกลางยกที่4แข้งซ้าย จับในกระตุกบิดเสียบเข่าขวาเติมเข้าไปก่อนจากได้มาหนึ่งทีครับเชน แล้วก็ยังคงเดินต่อเนื่องครับโอ้ยถีบซ้ายลูกนี้กระเด็นออกมาครับทางเกมขึ้นไปใหม่ครับ เชน แข้งขวาของขุนศึกเล็ก เสียบเตะขวาพับตั้งคาไว้เลยครับทางด้านขุนศึกเล็กเอาลูกฉลาด IQ สมองมวยมาสู้กับพละกำลังของสายลับจิ๋วครับโอ้โหต้องบอกว่า แพ้ชนะนี่ได้ใจทั้งคู่ครับทางสายลับจิ๋วแล้วก็ทางด้านขุนศึกเล็กครับโอ้โหต้องบอกว่าโคตรมันครับสู้กัน โอ้โห เตะซ้ายโดนเกี่ยวได้แล้วก็หักเททิ้งเลยครับทางด้านสายลับจิ๋ว นี่ครับหมุนออกข้างวนไปเรื่อยๆครับทางด้าน ขุนศึกเล็ก หมดยกที่ 4 ครับโอ้โห ดูหน้าของเชนหรือว่าสายลับจิ๋วนี่หน้าบอกบุญไม่รับแล้วครับแต่พักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อยกที่ 5 ยกสุดท้ายครับปล่อยต่อยกสุดท้ายความได้เปรียบไม่ต้องพูดถึงครับอยู่ที่มุมน้ำเงินนี่มีประมาณ 8-90 ช่วงตัวเป็นอย่างน้อยครับแต่ว่า แดงเองครับช่วงหมดยกมีฉีดยาตะโกนมาจากบนล็อกครับ ทั้งใหม่และเก่ารวมทั้งสิ้น 500,000 บาทครับไม่รู้ว่ายาจอกฤทธิ์หรือไม่ครับแต่ว่า4 ยกที่ผ่านมานี่ทั้งคู่นี่สู้กันโคตรมันครับ แล้วก็มียามาฉีดให้แดงช่วงท้ายเกมครับ 500,000 บาท จะเป็นอย่างไรอุ้ยบาทาลูกพักลูกนี้ครับ เนี่ยพยายามเต็มที่แล้วครับทางด้านสายลับจิ๋วหรือว่าเชน ไปกันใหญ่แล้วครับแบบนี้ ถือว่าความพยายามนี่ดีเยี่ยมครับทางด้านเชนจิตเมืองนนท์นี่แต่ว่า สุดท้ายแล้วเดินเข้าไปเข้าเหลี่ยมแข้งของขุนศึกเล็กครับนี่ครับคอยดักเล่นงานตีหัวเข้าบ้านครับฉาบสวยสวยงามครับเตะขวาละพับเตะขวาละคากินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยครับ เริ่มช้าลงครับทางด้านเชนจิตเมืองนนท์ ช้าลงมาครับอุ้ย เราต้องบอกว่า หัวจิตหัวใจของเชนนี่ 100% ก็ผ่านแล้วครับโอ้ย เดี๋ยวเราชูมืออย่างเป็นทางการครับ หมดยกสุดท้ายครับนี่คือภาพที่สวยงามของกีฬามวยครับเดี๋ยวรอการชูมืออย่างเป็นทางการครับ ดูครับโอ้โหสนุกเฮฮาแล้วครับทีมงานของบูมเด็กเซียน การรวบรวมใบคะแนนนะครับ ใบที่2แล้วใบที่3ครับไม่เป็นไรครับหันไปชูมือให้ขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนเฉือนชนะ ทางด้านเชนจิตรเมืองนนท์ไปแบบสนุกสุดมันขาดลอยท้ายๆครับ